พัทลุง เมืองลุ่มรวยเสน่ห์ จังหวัดแดนใต้ที่ซ่อนเสน่ห์ไว้อย่างน่าสนใจ มากมายด้วยสถานที่ท่องเที่ยว แถมยังมีธรรมชาติสวยๆ ในมุมที่เรานั้นอาจไม่เคยเห็นมาก่อนให้ได้สัมผัสกัน เกริ่นกันมาขนาดนี้แล้วนะครับ น่าเที่ยวมากเลยใช่ไหมล่ะ ว่าแล้วก็ตามมะตอยมากันได้เลยนะครับ ที่แรกที่มะตอยจะขอพาทุกท่านไปเที่ยวกันนั่นก็คือ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ทะเลน้อยนะครับ เป็นทะเลสาบน้ำจืด มีคลองนางเรียบยาว 2 กิโลเมตร เชื่อมระหว่างทะเลน้อยกับทะเลสาบสงขลา ทะเลน้อยนั้นได้รับการประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ความหลากหลายทางชีวภาพมากมาย ทั้งระบบนิเวศ สัตว์ป่า สัตว์น้ำ พืชพันธุ์ และนกที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก เราสามารถนั่งเรือไปชมดอกบัว ชมนก ชมวิถีชีวิตชาวบ้านในยามเช้า ที่นี่นะครับเขามีเรือไว้ให้บริการกันด้วย บอกเลยว่าสวยสุดๆไปเลย แล้วก็ยังมีสินค้าพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อนะครับ อย่างเช่น เสื่อกระจูด กระเป๋ากระจูดนั่นเองครับ รวมถึงยังมีตะกร้า แล้วก็อีกหลายอย่างเลย ในส่วนของการเดินทางนะครับ จากจังหวัดนครศรีธรรมราช เราก็ใช้ทางหลวงหมายเลข 41 จนถึงกิโลเมตรที่ 366 ถึง 4 แยกวัดท้ายวัง ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 4048 ตรงต่อไปจนสุดทางประมาณ 18 กิโลเมตร ก็จะถึงกับจุดหมายของเรากันแล้วล่ะครับ และอีกสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดพัทลุง นั่นก็คือสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เดิมถนนสายนี้นะครับ ชื่อว่าถนนสายบ้านสายกลิ้งถึงบ้านหัวป่าของกรมทางหลวงชนบท สะพานเริ่มจากทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ไปสู่อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา รวมระยะทาง 14 กิโลเมตร บนสะพานจะมีจุดชมวิวเป็นระยะระยะ ให้นักท่องเที่ยวสามารถแวะจอดรถชมวิว ถ่ายรูปสะพาน ชมนกน้ำ แล้วก็ชาวบ้านที่ออกเรือหาปลา หรือว่าจะดูฝูงควายที่กำลังกินหญ้าทั้งในน้ำ แล้วก็ทุ่งหญ้าบริเวณรอบทะเลสาบก็ได้เหมือนกันนะครับ ขณะขับรถผ่านเนี่ยเราสามารถชมความงามทั้งฝั่งทะเลสาบสงขลา และก็ฝั่งทะเลน้อย แถมยังมีของฝากที่ขึ้นชื่อก็คือปลาดุกแดดเดียว ปลาดุกล้า และอีกหลายอย่างเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกิน ในส่วนของการเดินทางนะครับ จากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ให้ใช้ทางหลวงหมายเลข 4048 ตรงไปสี่แยกไฟแดงศาลาประมาณ 400 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบทสายพท 4007 แล้วก็ตรงต่อไปอีก 2.5 กิโลเมตรนะครับ จะสังเกตเห็นป้ายถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ละครับ จะว่าไปแล้วมะตอยก็เริ่มหิวแล้วนะครับ เราไปหาอะไรกินกันที่ร้านสามก๊กทะเลน้อย พัทลุงกันดีกว่าครับ ร้านอาหารพื้นบ้านบรรยากาศแบบธรรมชาติท้องนาเลยทีเดียว ร้านอาหารนั้นจะโดดเด่นเพราะว่าอยู่กลางน้ำครับ รวมทั้งยังร่มรื่นเป็นกันเองด้วย ที่นี่นั้นจะเน้นเมนูปลา แล้วก็พืชผักจากทะเลน้อย ที่กลายมาเป็นอาหารพื้นบ้านถิ่นใต้รสจัดจ้าน เคียงคู่คนท้องถิ่น และก็คนที่ผ่านทางมาอย่างเสมอเลยทีเดียว พอเรารับประทานกันจนอิ่มแล้วทีนี้เราก็มาดื่มกาแฟกันต่อเลยครับมะตอยจะขอพาทุกท่านไปเดินย่อยแล้วก็ถ่ายรูปจิบกาแฟกันครับ ไปครับเราไปกันที่
ร้านขนำคอฟฟี่
ร้านกาแฟสดเต็มไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศท้องทุ่งนา เห็นวิวเขาทะลุ สัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง มีกาแฟรสเข้มข้น ร้อนเย็นตามใจชอบเลยละครับ พร้อมด้วยขนมตาลขนมกล้วยให้เราได้รับประทานกันเลยครับ อิ่มแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อได้ครับมะตอยจะพาไปเที่ยวที่คลองปากประที่แห่งนี้นะครับจะเปรียบเสมือนปากท้องของชาวบ้านในบริเวณนี้ เนื่องจากว่าเป็นคลองที่มีแม่น้ำหลายสายมาบรรจบกัน จึงเป็นที่ชุมนุมของเหล่าสัตว์น้ำนานาชนิด จุดเด่นที่ทำให้ทุกคนต้องเดินทางมาสัมผัสปากประก็คือ ยอยักษ์ครับ ที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมา เพื่อจับสัตว์ตามวิถีชาวประมงน้ำจืดแบบดั้งเดิม โดยในยามเช้าบรรยากาศแสงแรกของพระอาทิตย์ส่องกระทบกับสายน้ำสวยงามมากเลยล่ะครับ การเดินทางนะครับ จากแยกไฟแดงศาลาเชื้อ เข้าทางหลวงชนบทสายพท 4007 เลยทางเข้าถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มาประมาณ 6 กิโลเมตรครับ จะเห็นป้ายสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดพัทลุง ก็ขับต่อไปจนถึงสะพานข้ามคลองปากประ ก็จะถึงจุดชมวิวคลองปากประแล้วครับ และใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีร้านอาหารเดอะเคฟอยู่ใกล้ทะเลสาบสงขลาด้วย มองเห็นเกาะ 4 เกาะ 5 จุดเด่นของร้านนี้ก็คือโซนเก้าอี้สีแดงนะครับ สายลมเย็นๆ วิวสวยๆ บรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก และถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ อยากสัมผัสธรรมชาติก็บอกเลยว่าต้องมาที่นี่ครับ สีปากประรีสอร์ทภายในที่พักนั้นนะครับ จะแวดล้อมด้วยธรรมชาติ เหมาะที่จะหลีกหนีชีวิตยุ่งๆ มาสัมผัสวิถีชีวิตที่แสนจะ slow life ของชาวเล ภายในที่พักนั้นนะครับ ก็จะมีมุมชิลๆให้ทุกท่านเนี่ยได้นั่งอ่านหนังสือ แล้วก็มีห้องพักที่ตกแต่งไว้อย่างเรียบง่าย แต่ว่าสวยงาม ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับแหล่งท่องเที่ยวและร้านอาหารของจังหวัดพัทลุง ที่มะตอยพาทุกท่านไปรู้จักกันในวันนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของแนวเส้นทางถนนเลียบชายฝั่งทะเล ที่กำลังพัฒนาของโครงข่าย thailand rivera ของกรมทางหลวงชนบทเท่านั้นนะครับ ไว้โอกาสหน้ามะตอยจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้มะตอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ